ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร มีความสวยงดงามกว่าใคร
คณะนักวิจัยได้ร่วมกันวิจัยพัฒนาสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งและบัวบก ให้เข้าไปร่วมกันทำงานเสริมประสิทธิภาพกันในร่างกาย แล้วทำให้เม็ดเลือดขาว ซึ่งก็คือ ที เอช หนึ่ง ที เอช สอง ที เอช สิบเจ็ด แล้วก็ T regulator ร่วมกันทำงานอย่างบูรณาการ แล้วก็ทำให้มีภูมิคุ้มกันที่สมดุล เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ
ผู้สูงอายุมักมีปัญหาสุขภาพของดวงตาที่เสื่อมลงไปตามอายุที่เพิ่มขึ้น อีกทั้งในปัจจุบัน วัยทำงานและวัยรุ่นมีการใช้คอมพิวเตอร์และสมาร์ทโฟนเป็นเวลานานๆ ทำให้เกิดความเสื่อมของดวงตาเร็วยิ่งขึ้น หลังจากที่แอปโก้ได้แนะนำผลิตภัณฑ์สำหรับถนอมดวงตาได้เพียง สี่ สัปดาห์ มีผู้ใช้และพึงพอใจอย่างมาก แอปโก้จึงได้จัดงานเปิดวิสัยทัศน์เพื่อทัศนวิสัยที่ดี มิติใหม่ของการถนอมดวงตา เพื่อให้ผู้ที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์และมีปัญหาเกี่ยวกับดวงตาได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ โดยในงานนี้มีผู้ให้ความสนใจและมีผู้อาสาเข้ามาเล่าประสบการณ์ของตนเองเป็นจำนวนมาก เรามาฟังประสบการณ์ส่วนหนึ่งของท่านเหล่านี้กันค่ะ
คุณณัชระวรดานฤทธิ์นะคะ หรือว่าคุณนัท
ค่ะ ค่ะ
อายุ ยี่สิบสี่ ปีนะคะ ปัญหาวุ้นตาเสื่อม อายุยังน้อยอยู่เลย มีปัญหาวุ้นตาเสื่อมแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะจากอาการมันมันบ่งชี้
อาการบ่งชี้อ่ะ
ค่ะค่ะก็คือ
ค่ะ เล่าเล่าอาการให้ฟังหน่อยว่าตอนนั้นเป็นยังไงคะ
ค่ะก็คือตอนเนี้ยเริ่มทำงานมาได้สองปี
ค่ะ
คือช่วงปีแรกเนี่ยเราก็คือเหมือนเราทำงานเป็นอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์อะแปดชั่วโมงทุกวัน
ค่ะ
แล้วก็อันนี้คือยังไม่รวมโอทีที่ต้องทำทุกวัน
<laughs>
อ่าแล้วเราก็ใช้ชีวิตอย่างนั้นมาปีกว่าเราก็เริ่มรู้สึกว่าตาเรามันพร่าๆมองอะไรไม่ค่อยชัด
อืม ค่ะ
ตอนแรกคิดว่าสายตาสั้นก็ไปตัดแว่น
อืม
พอไปตัดแว่น ก็เหมือนเราก็ทำงานอย่างเงี้ยปกติ
ก็คือจ้องจอคอมพิวเตอร์
จ้องใช
วันห่นึ่งกี่ชั่วโมงอะคะที่จ้อง
โดยเฉลี่ยก็น่าจะประมาณสิบถึงสิบสองชั่วโมง
สิบถึงสิบสองชั่วโมง
ใช่
โดยที่ไม่พักสายตาบ้างเลยเหรอ
ไม่ไม่ค่ะเพราะว่าต้องต้องทำงานตลอด
โห ค่ะ
แล้วพอวันหนึ่งกลับบ้านไปก็หลับตื่นขึ้นมาก็รู้สึกว่า พอทำตาปลือๆอย่างเงี้ยมันมีจุดสีดำขึ้นมาที่ตาข้างซ้ายประมาณสองมิลแรกๆก็คือตาพร่าแล้วหลังๆก็คือมีจุดเพิ่มขึ้นมาเราก็เริ่มตกใจอะ
ค่ะ อืม ค่ะ อื
มันเพราะว่าเราก็เพิ่งอายุยี่สิบสี่
ม ใช่
ใช่เราก็เออมันเกิดอะไรขึ้น
กังวลไหมคะตอนนั้น
ตอนแรกก็กังวลค่ะแต่ก็เออเดี๋ยวมันก็คงหายไป
อืม แต่ก็ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิม
ก็ เหมือนเดิม
ทำงานสิบสอง ชั่วโมงเหมือนเดิม
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ทำไปเรื่อยๆแล้วตามมันก็เริ่มกระตุก
อืม
อืมแล้วก็รู้สึกมันเริ่มมีปัญหาการใช้ชีวิตแล้วมันสร้างความรำคาญ
ค่ะ
มากขึ้นเรื่อยๆแล้วมันก็ไม่หายไปสักทีอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
เราก็แบบวัยรุ่นก็เลยอ่านอ่านดูจากอินเทอร์เน็ตว่าเราควรทำยังไงเขาก็บอกว่าเออตาอาจจะแห้งให้ให้แบบหยอดน้ำตาเทียม
ก็ยัง อา ค่ะ เราได้หยอดไหมคะตอนนั้น
หยอดค่ะตอนนั้นก็หยอด
ดีขึ้นไหม
ก็ต้องหยอดทุกสองชั่วโมงอ่ะ
โอ้โฮ
ใช่ก็รู้สึกตามันแห้งพอแห้งก็หยอดแห้งก็หยอดอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะจนจนได้มารู้จักงานวิจัยของแอปโก้ก็เลยเออลองดู
อืม
ถ้าถ้าไม่ work จะไปหาหมอแล้วเพราะว่าตอนนี้เราก็เออยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ ยังมีเวลาหาหมออยู่ไม่เป็นไรใช่เปล่า
ใช่ใช่ <laughs> ก็เลย
ก็เลยลองงานวิจัย
ลองด
แอปโก้ดูค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างคะตอนนั้น
ู ค่ะ ก็คือพอลองทานสามวันแรกค่ะก็รู้สึกว่าตามันสดใส
ค่ะ อืม
จากตอนแรกตามันจะพร่าๆแบบมัวมัว
อืม
ก็เริ่มใสขึ้นแต่ว่าจุดเนี่ยคือยังมีอยู่แต่ว่ามันจางลงจากตอนแรกมันเป็นจุดทึบแสงก็เป็นจุดโปร่งแสง
ค่ะ อืม อืม อืม
อืมพอทานมาเรื่อยๆก็ทานต่อเนื่องมาเรื่อยๆจนครบเดือน
หนึ่ง เดือนนะคะค่ะ
ใช่ก็เราก็ไม่ได้สังเกตอะไรมากก็ทานให้มันเป็นกิจวัตรไป
ค่ะ
ค่ะก็เอ่อจะรู้สึกได้ว่าจุดอะมันถ้าไม่สังเกตก็คือจะไม่เห็นแหละ
อืม
คือมันโปร่งแสงไปเลยแล้วก็มองไม่เห็นใช
ไม่รู้สึกรำคาญ่แล้ว ไม่สร้างความรำคาญแล้ว
ตากระตุกก็หายไป
อืม ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้คุณภาพชีวิตเรียกว่า
ดีขึ้นมากเลยค่ะ
ดีขึ้นมากเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะ
ปัญหาของตาที่เกิดจากความเสื่อมตามธรรมชาติ นักภูมิคุ้มกันเขาพบว่าเกิดขึ้นจากการสร้างเม็ดเลือดขาวที่ก่อการอักเสบมากเกินไป ก็คือทางฝรั่งเขาเรียกว่า pro-inflammatory cytokine หลั่งมากเกินไปมันมันหลั่งมากเกินไปมันทำให้เกิดความเสื่อมนะครับ สารที่หลั่งมากเกินไปก็ interleukin วัน beta interleukin หก interleukin สิบเจ็ด ที เอ็น เอฟ alpha และ interferon gamma แอปโกแคปคือนวัตกรรม นวัตกรรมของวิทยาศาสตร์ของแอปโกนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เกิดขึ้นจากเสริมประสิทธิภาพของสารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองบัวบกและฝรั่ง เรามีการวัดไว้ชัดเจนว่าวันที่ สิบห้า นะครับ ส่วนที่ลดลงไปเนี่ยครับสูตรเหล่านี้ฮะไอ้ที่ชี้อยู่เนี่ยครับคือสารที่ลดไปเมื่อเปรียบเทียบกับสีชมพู สีชมพูก็คือคนที่กินแคปซูลแป้ง แต่คนที่กินแคปซูลสีชมพูเข้มของเราก็จะลดลงเหลือน้อยมากนะฮะเหลือน้อยกว่าเดิม เพราะฉะนั้นอาการผิดปกติของตาลดลงด้วย แล้วเมื่อเราพบ มีการวัดแล้วเราก็จะพบว่าหลังจาก สิบห้า วัน ตัวที่ทำให้มีปัญหามากๆคือ ที เอ็น เอฟ alpha ลดลง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ Anti ที เอ็น เอฟ เนี่ยเป็นยาที่เขาพัฒนาใช้สำหรับฉีดเข้าตานี่แหละนะเพื่อไม่ให้มี ที เอ็น เอฟ มันมากเกินไปของเรา สิบห้า วันมันเหลืออยู่แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราก็จะมี สูตรอีกสูตรหนึ่งให้ใช้ควบคู่กันไปก็คือใช้น้ำมังคุดของเราซึ่งเราเรียกว่า แอปโกเอเซน นะครับสิ่งที่เรากำลังพูดถึงนะครับ การทดลองของเราในวันที่ สิบห้า วันละซองนี่นะครับวันละซองรับ สามร้อยมิลลิลิตร นะครับสิ่งที่มันมีมากเกินไปที่เราอยากจะลดลงเนี่ยนะครับพบว่าเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่กินน้ำนะฮะ สีสีน้ำเงินนะครับก็จะลดลงนะครับเช่นเดียวกันนะฮะเห็นว่า ที เอ็น เอฟ alpha interferon gamma interleukin หนึ่ง beta interleukin หกแล้วก็ interleukin สิบเจ็ด ลดลงทั้งนั้น เพราะต้นเหตุที่ทำให้เกิดความเสื่อมลดลงทั้งนั้นเพราะฉะนั้นมันจะทำให้มีความสามารถในการถนอมดวงตาได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่มาดูตัวสุดท้ายครับ interleukin สิบแปด เพิ่มขึ้น ขณะที่ทุกๆทุกๆสารที่หลั่งจากเม็ดเลือดขาวมันลดลงซึ่งเป็นสารเหล่านี้ทำให้เกิดความเสื่อมแล้ว interleukin สิบแปด เพิ่มขึ้นมาโอกาสของการถนอมตัวของน้ำมังคุดแอปโกเอเซนเนี่ยนะครับ ไอสารสีส้มแถวสีส้มแถวแรกนะครับหลังจากที่ใช้ไปสิบห้าวันมันจะมีการลดลง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่หลั่งเยอะเกินไปในคนที่มีปัญหาตาเสื่อม ตัวที่ ไม่ลด คือ interleukin สิบแปด เพิ่มขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในวันที่ สิบห้า นะฮะ จากการที่ใช้น้ำมังคุดของเราก็เราก็จะสามารถถนอมดวงตาไม่สูญเสียการมองเห็นจากอาการจอประสาทเสื่อม ชนิดเปียกได้เพราะมีการเพิ่ม interleukin สิบแปด ขึ้นมาจอประสาทตาเสื่อมเนี่ยเดิมทีเราจะมีวิธีการรักษาโดยใช้ยิงเลเซอร์เข้าไปที่เส้นเลือดนะครับไม่ให้มันเลือดไหลออกมาตอนระยะหลังก็เนื่องจากว่ามันมันเป็นวิธีการที่ไม่สะดวกอะนักวิทยาศาสตร์ก็พยายามที่จะพัฒนาวิธีการใหม่ก็คือไปใช้สาร interleukin สิบแปด ซึ่งเขาก็พบว่าสามารถฉีดเข้าไปในเส้นเส้นเลือดไม่ต้องฉีดเข้าตาแล้วนะครับฉีดเข้าไปในเส้นเลือดก็จะสามารถแก้ไขปัญหาในลักษณะเดียวกันได้นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ครับ การเพิ่มถึง interleukin สิบแปด ด้วยการดื่มแอปโกเอเซนยิ่งเป็นวิธีการที่สะดวกและปลอดภัยและประหยัดมากกว่าหลายสิบเท่าแน่นอนก็เราก็มีความมั่นใจนะครับว่าเราสามารถที่จะ ดูแลความผิดปกติเหล่านี้ได้โดยการทำให้เขากลับไปสู่
ฉันมีความสุข
สภาพที่มีภูมิคุ้มกันที่สมดุลก็แค่นั้นเองครับ
ฉันมีความสุข
รายการสุขและสวยลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ